นะครับ แบบว่าการที่อยู่ประเทศไทยเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับกะอยู่โดนไปก็อาจสิหลงมักเมืองไทย ก็เลยสิถามน้องเพิ่นว่าสมมุติว่าแบบมีผู้บ่าวไทยกับผู้บ่าวลาวมามักน้องสิเลือกบุคคลใด
น่าสิเลือกคนไทย
โอ้เลือกผู้บ่าวไทย
โดย โดย
มักผู้บ่าวไทยบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบว่ามักในใจหรือว่าแบบว่าอยากมีครอบครัวเป็นผู้บ่าวไทยนั่นนี่หรือว่าสามีไทย
มัก มักแบบ อยากสร้างครอบครัวอยู่ไทยนะ
โอ้อยากสร้างครอบครัวอยู่ไทยเนาะ
โดย
อ้ายขอเหตุผลหนึ่งแบบ เป็นหยังคือว่ามักผู้บ่าวไทยหรือว่ามักคนไทยนี่ญ้อนเหตุผลใด
แบบ เคยมีแฟนเป็นคนลาวแต่แบบเขาบ่ค่อยใส่ใจบ่ค่อยเทกแคร์หยัง
โอ้ประมาณนั้น
แม่นโดย
เคยมีแฟนเป็นคนลาวแล้ว
โดย
เขาบ่ค่อยใส่ใจ
โดย
เคยอกหักอยู่บ่น้องเอาตามจริงเคยอกหักอยู่
เคยเคย โดย
จักครั้ง
นับบ่ถ้วนแหละ <laughs>
โอ้พี่น้องครับถ้าผู้บ่าวไทยคนไหนที่มักน้องเนาะหรือว่าแอบสนใจว่าซะพี่น้องเอ๋ยนะครับอย่าขออย่างเดียวอย่
อย่าหักอก <chuckles>
าหักอกน้องเพิ่นหรือว่าอย่าหลอกลวงเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นอกหักมาหลายแล้วนะครับ
โดย โดย
ก็คือมักผู้บ่าวไทยญ้อนว่า
ญ้อน
เหตุผล
เหตุผลญ้อนแบบว่า
ญ้อนหยังเนาะ
คนไทยแบบ เขาแบบใส่ใจแบบ เทกแคร์เราแบบอยู่นำ
ครับผม ป๋าพี่น้องครับผมจำไรบ่ครับพี่น้องครับผู้สาวลาวที่บ่าวนุเคยพาเพิ่นมาออกคลิปตอนนั้นเนาะถือว่ามื้อนี้ได้โอกาสดีพี่น้องครับบังเอิญมาเจอน้องเพิ่นนะครับอยู่สวนจตุจักรนะครับก็เลยบ่าวนุมาย่างเด่นนะครับพี่น้องเห็นเพิ่นมากับหมู่สายดาราหมู่เจ้า
หมู่นั่งท่าอยู่ข้างนอก
นั่งท่าอยู่นอกครับพอขอเวลาจักหน่อยพี่น้องครับสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยอยู่ประเทศไทยนะครับเป็นจังไดแน่นะครับเพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะก็คือเดือนปีใหม่สงกรานต์ฝั่งไทยเป็นจังไดนะครับผม
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่นะครับก่อนอื่นขอให้น้องเพิ่นทักทาย FC แน่น้องทักทาย FC อ้ายแน่
โดย สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ
ชื่อจังไดล่ะ
ชื่อแขก
น้องแขกนะครับอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุ 21 ปี
21 ปีพี่น้องนะครับสถานะตอนนี้เป็นจังไดนี่
โสด โสด
โสดว้าวพี่น้องครับผู้สาวลาวยังโสดครับผมนะ
โดย
<laughs> บอกเลยว่าถ้าว่าผู้ใดสนใจตัวอย่างผู้บ่าวไทยสนใจนี่มักบ่
มัก
มักอยู่
ถ้าแบบเขาจริงจัง
โอ้ถ้าจริงจังเนาะ
แม่น
ก็คือผู้บ่าวไทยอายุเกี่ยวบ่น้องอายุเกี่ยวบ่แบบ
บ่เกี่ยว
ต่ำสุดประมาณจักปี
ประมาณ 25 26
ต่ำสุด 25 26อ๋อสูงสุดเด้อายุ
แม่น บ่เกิ
40 30บ่
น 30
อ๋อบ่เกิน30ครับนะพี่น้องผู้ใด30ก็ถือว่าสละสิทธิ์
โดย
<laughs> ถือว่าบ่มีสิทธิ์นะครับผมสถานะยังโสดเนาะพี่น้องเอ๋ยนะครับมื้อนี้ก็ได้อยากถามเพิ่นครับพี่น้องว่าการที่อยู่ประเทศไทยนี่เป็นจังไดนะครับความรู้สึกหรือว่าสงกรานต์บ้านเพิ่นม่วนบ่นะครับก็คือสาวลาวมาทำงาน ตอนนี้มาทำงานจักเดือนนะน้องเขามาอยู่ประเทศไทย
ประมาณ 6 เดือน
โอ้6 เดือนนะครับผมนะคือจากบ้านมาไกลเนาะเป็นสาวลาวนะครับที่
โดย
มาอยู่แรกๆมาอยู่กับไผน้องมาอยู่แบบ
มาอยู่คนเดียว
โอ้มาอยู่คนเดียวเลย
โดย
ป๊าพี่น้องครับสุดยอดดีๆเป็นจั่งใดแหน่มาอยู่ประเทศไทยนี่แบบว่าความรู้สึกอยากอยู่ยาวๆบ่หรือว่าจั่งใดแบบว่าอยู่แล้วรู้สึกแบบสบายบ่แบบว่าหรือว่าคือบ้านเราบ่ความรู้สึกเลย
รู้สึกว่าแบบ สะดวกสบายแบบ
โอ้ครับผมการกินการอยู่เลยเนาะ
การกินการอยู่ก็แบบคล้ายคล้ายคือกันกับประเทศลาวเรา
อ๋อคล้ายๆกันเลยเนาะ
โดย
อันนี้เป็นเรื่องสมมุติเนาะสมมุติว่าถ้าแบบการที่อยู่ประเทศไทยเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็อยู่โดนไปก็อาจสิหลงมักเมืองไทยก็เลยสิถามน้องเพิ่นว่าสมมุติว่าแบบมีผู้บ่าวไทยกับผู้บ่าวลาวมามักน้องสิเลือกบุคคลใด
น่าสิเลือกคนไทย
โอ้เลือกผู้บ่าวไทย
โดย โดย
มักผู้บ่าวไทยบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบว่ามักในใจหรือว่าแบบว่าอยากมีครอบครัวเป็นผู้บ่าวไทยนั่นนี่หรือว่าสามีไทย
มัก มักแบบ อยากสร้างครอบครัวอยู่ไทยน่ะ
โอ้อยากสร้างครอบครัวอยู่ไทยเนาะ
โดย
อ้ายขอเหตุผลหนึ่งแบบเป็นหยังคือว่ามักผู้บ่าวไทยหรือว่ามักคนไทยนี่ญ้อนเหตุผลใด
แบบ เคยมีแฟนเป็นคนลาวแต่แบบเขาบ่ค่อยใส่ใจบ่ค่อยเทกแคร์หยังนี้
โอ้ประมาณนั้น
แม่นโดย
เคยมีแฟนเป็นคนลาวแล้ว
โดย
เขาบ่ค่อยใส่ใจ
โดย
เคยอกหักอยู่บ่น้องเอาตามจริงเคยอกหักอยู่
เคยเคย โดย
จักครั้ง
นับบ่ถ้วนแหละ <laughs>
โอ้พี่น้องครับถ้าผู้บ่าวไทยคนใดที่มักน้องเนาะหรือว่าแอบสนใจว่าซะพี่น้องเอ๋ยนะครับอย่าขออย่างเดียวอย่
อย่าหักอก <chuckles>
าหักอกน้องเพิ่นหรือว่าอย่าหลอกลวงเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นอกหักมาหลายแล้วนะครับ
โดย โดย
ก็คือมักผู้บ่าวไทยญ้อนว่า
ญ้อน
เหตุผล
เหตุผลญ้อนแบบว่า
ญ้อนหยังเนาะ
คนไทยแบบ เขาแบบใส่ใจแบบ
อืม
เทกแคร์เราแบบอยู่นำแล้วแบบอบอุ่น
ครับผม โอ้ประมาณว่าเบิ่งผู้บ่าวไทยเป็นตา
เบิ่ง
take care
แม่น
เป็นตาอบอุ่นประมาณนี้
โดยแม่น
เหตุผลใดน้องจึงว่าแบบนั้นเคยเห็นบ่เคยเห็นแบบพี่น้องได้สามีไทยบ่จึงว่าแบบนั้น
เคย เคย
โอ้
เคยเห็นแบบบางแบบเห็นในเฟซหรือว่าในออนไลน์หยังนี้แม่น
พี่น้อง โอ้คนรอบข้างนี่บ่ ประมาณนั้นเนาะ
โดย
ก็คือเห็นคนรอบข้างแบบว่าเห็นมีผู้บ่าวไทยนั่นนี่เนาะก็เลยแบบคิดว่าผู้บ่าวไทยนี่อบอุ่นหรือว่าคนไทยเนี่ยเว้าม่วนบ่
ม่วน
เว้าม่วน
โดย
แล้วก็หลงมักประมาณนั้นโอ้พี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs>
ถือว่าเนาะจุดหนึ่งที่สาวลาวมาก็คือการเว้าจานะครับของผู้บ่าวไทยนั่นเองก็แบบเอาง่ายๆนะครับครับพี่น้องเอ้ยนะครับก็คือภาษาไทยเนาะแบบมันจะม่วนแหล้วบ่นุว่าแบบว่าเป็นภาษาที่แบบเว้าแบบครับหรือว่าครับผมอะไรประมาณนี้มันก็เป็นภาษาที่ม่วนและผู้บ่าวลาวนี่น้องแบบสมมุติว่าผู้บ่าวลาวนี่ก็เอาใจใส่คือกันนี่สิแบบว่าผู้บ่าวลาวก็
โดย
take care คือกันแต่ยังว่ามีคนที่แบบจริงใจเด้ ก็สิให้โอกาสบ่หรือว่าจั่งใด
ให้โอกาส
ให้โอกาสอยู่
โดย
แต่ว่าในใจนี่ยัง
มัก
มักผู้บ่าวไทยอยู่
แม่นๆ
ครับผมเนาะนี่แหละครับพี่น้องถือว่าสาวลาวนะครับอยากมีข่าวเลือกได้นะเพิ่นว่าอยากอยู่ประเทศไทยต่ออยากมีสามีคนไทยเนี่ยเป็นหยังคือว่าอยากอยู่ประเทศไทยไปแบบยาวๆเลยเนาะความรู้สึกน้องแบบ
แบบ
เป็นหยัง
เศรษฐกิจ
อืมครับ
เศรษฐกิจอยู่เมืองไทยก็แบบเจริญกว่าประเทศเราแบบ
อืมครับผม
มีแบบมีการพัฒนาใหม่ใหม่หั้นนะแบบ
ครับครับ
มันเป็นประเทศที่พัฒนาแต่แตกต่างกับประเทศเราแบบกำลังจะพัฒนา
อื ม ครับผมการงานเด้น้องการงานเงินเดือนนี่เป็นจั่งใดอยู่ฝั่งไทย
เงินเดือนก็ดี
ครับเงินเดือนจากที่เคยน้องที่เคยไล่อยู่ลาวนะเอาลองเว้าแบบอยู่ฝั่งลาวได้เงินเดือนเท่าไหร่
ได้เงิน
จากที่เคยทำงานอยู่ฝั่งลาว
ตอนนั้นก็ถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็บ่ถึงพันมั้ง
แม่นแท้บ่น้อง
แม่นแม่น
ป๊าบ่ถึงพันนี่มันประมาณ5-6แสนเดะ
แม่น
เฮ็ดงานหยังจ๊ะน่ะ
แต่กี้เฮ็ดงานร้าน ข้อยเคยตอบไปแล้วคลิปหนึ่ง
อืม
แม่นแม่น
แบบกินกาแฟบ่แม่นบ่เออๆพี่น้องครับ
แม่นแม่นร้านกาแฟ
เฮ็ดงานร้านกาแฟนะครับผมก็คือเพิ่นเคยเว้าคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่า FC บางคนอาจจะบ่เคยได้ยินอันนี้นะเพราะว่า FC ก็ติดตามมาตลอด
โดย
เพิ่นเคยเฮ็ดร้านกาแฟพี่น้องเงินเดือนบ่ฮอด
บ่
1,000 บาทเป็นจั่งใดคืออยู่ได้เนาะเงินเดือนบ่ฮอด1,000 บาทกินข้าวน้ำกินนำตัวเองบ่หรือว่าแบบว่าเฮ็ดงานแล้วแล้วก็มาอยู่เรือนตัวเองแบบนั้นบ่
บ่แบบเราอยู่นำเขา
อยู่นำเขาเลย
โดย
อยู่เรือนนำเขา
แม่น
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้เขาเลี้ยงบ่
เขา เป็นคนเลี้ยง
เขาเลี้ยงแต่ว่าเงินเดือน500,000 ป๊าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยได้แล้วเท่าไหร่ตอนนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่
แม่น ฝั่งไทยก็หมื่นกว่านี่แหละหมื่นหมื่น
หมื่นนิดๆเนาะ
แม่น
อันนี้บ่แม่นว่าบูลลี่เงินค่าแรงบ้านตัวเองนะครับพี่น้องสำหรับน้องสาวเพิ่นเนาะที่ได้เงินเดือนส่ำนี้แต่ว่าคนอื่นอาจสิได้หลายกว่าน้องเพิ่นก็บ่ฮู้นะแต่ว่าสำหรับน้องเพิ่นอันนี้เฮาบ่ได้บูลลี่ค่าแรงบ้านเฮาเองเพียงแต่สำหรับน้องเพิ่นเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะคนลาวบางคนเขาอาจสิได้หลายก็มีเนาะเขาอาจสิแบบมีความรู้เขาอาจสิได้หลายคนละหมื่นก็มีคนละ4-5,000ก็มีอันนั้นมันก็แล้วแต่มุมมองของเพิ่นแต่ว่าน้องเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น โดย
โอ้โหถือว่าหนักอยู่เดะเงินเดือนบ่ฮอดพันนี่มันสุดยอดเลยเนาะเฮ็ดจักเดือนเนาะเฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวจักเดือน
เฮ็ดงานอยู่ประมาณ5-6 เดือนมั้ง
5-6 เดือน
แม่น
ตอนนั้นเฮ็ดแรกๆนี่ตกใจบ่ว่าเงินเดือนมันคือถูกแท้หรือว่าบ่มีสิทธิ์เลือกบ่หรือว่าจั่งใด
แบบ เราบ่มีสิทธิ์เลือกนะ
อ๋อรู้บ่ว่าเงินเดือนน่ะ500,000ที่แรกน่ะที่จะไปเฮ็ดเวียกน่ะรู้บ่
ตอนนั้น บ่รู้แม่น
บ่รู้ อ้าวคือว่าไปเฮ็ดแหละตอนนั้นมีคนแนะนำบ่
แบบ มีหมู่แนะนำไปนะ
อ๋อหมู่แนะนำไปว่ามาเฮ็ดนำกันดู
แม่น เออแม่น
เงินเดือนก็บ่รู้เลย
แม่น
แต่ว่าใจนี่ใจอยากลองเฮ็ดเบิ่ง
แม่น
โอ้ครับพี่น้องเนาะจากที่เงินเดือนบ้านเราหลักพันมาเฮ็ดหลักพันสำหรับน้องสาวเพิ่นเด้ครับมาเฮ็ดฝั่งนี้หลักหมื่นโอ้โหมันแตกต่างมันเปลี่ยนชีวิตเราหลายบ่น้อง
แม่น แม่น เปลี่ยนชีวิตหลายแบบแตกต่างกับตอนเราอยู่ลาวกับอยู่ไทย
อ๋อ
มาอยู่ไทยเราก็แบบเราอยากได้หยังเราก็เก็บเงินซื้อแบบ
นี่แหละครับผม ครับ
แม่น
เอาง่ายๆก็คือโอ้โฮมันหลายเท่าเลยเนาะ10 เท่าพู้นเดะนี่
แม่น แม่น
1,000อยู่ไทย10,000มัน10เท่าเนาะจากค่าแรงที่แบบว่าที่เคยได้อยู่บ้านแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ๋ยก็คือมีหยังอยากบอกอยากขอบคุณประเทศไทยแหน่น้องแบบว่าจากที่เราแบบบ้านเราแบบเงินเดือนส่ำนั้นนะหรือว่าอยากฝากถึงคนลาวที่แบบว่ามีงานดีๆก็ให้เก็บงานดีๆนั้นแบบนั้นเนาะอย่าไปแบบบางคนก็แบบมาโชว์นู่นนี่นั่นเด้มาออกมาหลายคนไทยแน่นั่นนี่นะน้องอยากความรู้สึกว่าเออเราควรรู้บุญคุณคนไทยบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น เราควรแบบ แบบประเทศไทยมีบุญคุณกับเรานะ
ครับผม
แต่สำหรับคนอื่นบ่รู้นะแต่สำหรับน้องเองคิดว่า
ครับๆๆ ครับ
คนไทยหรือว่าแผ่นดินไทยอะมีบุญคุณสำหรับน้อง
ครับ อืมก็คือแบบว่าคนที่มีงานมีการเฮ็ดดีๆเนาะควรเก็บงานตรงนั้นไว้เนาะ
ควร แม่น
เพราะว่าบ่รู้ว่าเราสิมีโอกาสแบบนี้บ่เอาสมมุติอ้ายถามนะว่าถ้าว่าบ่มีประเทศไทยนี่น้องแบบว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสหรือว่ามีทางออกที่ดีกว่านี้บ่แบบว่าถ้าว่าบ่มีประเทศไทยนี่สิแบบชีวิตเราสิแบบดีขึ้นบ่ประมาณนั้นหรือว่าจั่งใดมีหรือว่ามีบ่อนไปเฮ็ดงานอยู่หม้องอื่นที่ดีกว่าไทยบ่สำหรับน้อง
เพราะว่า แม่น บ่ บ่มีอะ
บ่มีบ่
น้องคิดบ่ออกเลยว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไส
ก็สิคือสิเฮ็ดเงินเดือนเดือนละ500,000คือเก่าเนาะหรือว่า 1,000 บาทนะครับพี่น้องหรือว่าบ่อยากคิดบ่ไปเวียดนามหรือว่าไปจีนคือเขามีความคิดอยู่บ่
แม่น บ่
บ่คิดเลย
บ่คิดเพราะว่าเว้าภาษาเขาบ่ค่อยเก่งแล้วก็บ่เป็น
อืมอีหลากตีเดืองเนาะภาษาบ้านเขาเนาะ <laughs> เราก็บ่จักสิเว้าพี่น้องครับภาษาเวียดนามก็คือภาษาไทยนี่ส่วนหลายก็คือเว้าอะนะครับว่าคนไทยนะครับเพิ่นก็ใจดีเนาะคอยสนับสนุนเราและสิ่งที่น้องหลักๆก็คือแบบถ้าว่ามีโอกาสเนาะถ้าว่าเลือกได้อยากได้สามีเป็นคนไทย
แม่น แม่น
อยากอยู่ไทยตลอดชีวิตประมาณนั้น
แม่น แม่น
เพราะว่าหนึ่งมาเศรษฐกิจไทยดี
ดี
นะครับหรือว่าการงานก็หลายแม่นบ่
แม่น
เงินเดือนก็ดีนะครับ
เงินเดือนก็ดี
ประมาณนั้นเนาะก็คือแบบว่าบ่ได้คิดหวังผลหยังติแบบว่าเออมีสามีคนไทยอยากหวังผลนั้นผลนี้บ่มีติเนาะ
บ่มี บ่มี
ก็คือแบบว่าใจมักเองแบบนี้บ่
โดย
อืมยังโสดแท้บ่หรือว่าจั่งใดครับ
ยังโสดแท้
FC เขามักดีนี่ฮ้วยเขา
ทักมาเลย <laughs> มักก็ทักมาเลย
เดี๋ยวสิว่าบ่นุ่มมาตั๋วเลยนี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นอยากได้เฟซน้องหรือว่าอยากได้ ID น้องเนาะครับผมเดี๋ยวสิติดต่อให้หลังไมค์พี่น้องนะครับตามผู้บ่าวก็คืออายุ25
แม่น
หา30
แม่น
40ได้บ่น้องหรือว่าจั่งใด40นี่เอ้าส่ำ40ได้บ่เพราะว่าผู้บ่าวไทยส่วนหลายเขาเจ้าอายุหลายเด้ส่ำ 40นี่ก็บ่น่าเกลียดแหล้วคนไทยเพราะว่าคนไทยเขาเจ้าแบบบ่เฒ่าเด้น้องเขาเจ้าอยู่สบาย40ได้บ่
อืม ส่ำ 40บ่
บ่ไหวแม่นบ่
บ่ไหว <chuckles>
ส่ำ30พี่น้องครับ35เด้เอ้า
เออ ส่ำนี้ได้อยู่
เออ 35ก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย 35ก็ได้เนาะผู้ใดแบบก็คืออยากมีสาภรรยาเป็นคนลาวพี่น้องนะครับหรือว่าเป็นสาวลาวเนาะน้องเพิ่นก็นี่แหละครับอายุเท่าใดเกาะ
โดย อายุประมาณ 25 ห้า
บ่ว่าน้องอะนะน้องอายุเท่าไหร่ปีนี้
อ๋อ 21
21 ปีพี่น้องครับนี่นะครับเนาะก็คือมาอยู่ประเทศไทยแล้วหรือว่าติดใจประเทศไทยบ่จังว่าอยากมีภาษามีเป็นคนไทยนั่นนี่ติดใจบ่น้องหรือว่าจั่งใด
ก็ติดใจอยู่แบบ
ติดใจอยู่
การสัญจรไปมาแบบมันสะดวกสบายแบบ
ครับผม อืม
เออ มันก็ดีกว่าอยู่บ้านเราหั้นนะ
ครับครับ
จากที่แบบอยู่ในแบบเขตนอกแล้วเรามาอยู่ในไทยแบบ
อืมครับ ครับผม
มันเจริญ
ก็ มันแบบมันสบายกว่าบ้านเราว่าง่ายๆซะเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าอยู่ประเทศไทยแล้วเบิกกว่าแล้วก็หรือว่าอยู่แล้วมันสบายใจกว่านู่นนี่นั่นเนาะคือไปเที่ยวน้องเคยไปเที่ยวแบบว่ากลางค่ำกลางคืนบ่หรือว่าจั่งใด
ก็
บางครั้งบ่หรือว่า
มีไปอยู่
มีไปบางครั้ง
แม่น
แบบปลอดภัยบ่น้องแบบมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาจี้มาถามเราบ่ว่าเออเป็นคนที่ไสแบบตรวจบัตรบ่หรือว่าแบบมีแบบว่าคือบ้านเราก็จะมีกองหลอนเนาะแต่ว่าประเทศไทยนี่มีบ่เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเรามีบ่
แม่น มีแต่แบบเขาเจ้าก็บ่แม่นสิแบบถามเราว่าแบบเป็นคนประเทศใดหรืออิหยังแบบคือเวลาเราสิเข้า
อ๋อ ครับผม
ร้านเหล้าหยังนี่เขาก็สิให้ถ้าเป็นคนไทยเขาก็สิให้แสดงบั
ครับๆ อื
ตรประชาชนแต่ว่าของเราเป็นคนลาวเราก็สิแบบ
มครับ คนลาวเรา พาส
พาสปอร์ต
ครับๆ
แสดงตัวตนแล้วแบบ แต่อยู่ไทยน่ะอายุต้องฮอด20 ปีถึงสิแบบเข้าร้านเหล้าได้
อืมเข้าร้าน เหล้าร้านเบียร์ได้นะครับพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ถือว่านี่แหละครับก็คือหลายๆมุมนะครับที่ฝั่งลาวเนาะได้แบบมีงานทำดีๆขึ้นนะครับก็ญ้อนว่ามาทำงานฝั่งนี้นะครับผมและน้องเองนะครับถ้าว่าเลือกได้เนาะน้องเพิ่นว่าถ้าเพิ่นเลือกได้ก็อยากมีสามีเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าก็คือวาสนาสิมีบ่น้องแค่นั้นเนาะเพราะว่าเว้าง่ายๆซะก็คือแบบบางครั้งเราก็แบบว่าประมาณว่าคิดว่าตัวเองบ่สมเพิ่นแม่นบ่เพราะว่าเราก็เป็นคนลาวเดะ
แม่น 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 แม่น
แต่ว่าผู้ไทยเพิ่นบางคนเพิ่นจริงใจหั้นนะน้องเพิ่นก็แบบเออคิดว่าเออผู้สาวลาวเพิ่นมักนั่นนี่เพิ่นก็มีหลายคนเดะที่แบบมีแฟนเป็นคนไทย
แม่น
มีแฟนเป็นคนไทยแล้วก็เขาเจ้าก็ร่วมสร้างร่วมสากันจนแบบก็คือจนมีลูกมีเต้าหั้นแหละจนอยู่ประเทศไทยจนถาวรก็มีแต่ว่าอันนี้น้องเพิ่นแค่มีความคิดซื่อๆเนาะแม่นบ่
โดย
ถ้าว่ามีก็ดีหรือว่าแบบถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะก็คือแบบเพิ่นแบบมีความคิดซื่อๆว่าถ้าเป็นไปได้เพิ่นอยากมีสามีเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ประเทศไทยต่อเพราะว่าหลายๆอย่างหั้นแหละเนาะที่ดีกว่าบ้านเราหั้นนะก็คือการเดินทางสะดวกสบายเป็นจั่งใดสงกรานต์ที่ผ่านมาประเทศไทยครึกครื้นบ่น้องไปเที่ยวไสแหน่
โดย ม่วน ม่วนแรงครึกครื้น ไปเที่ยวสนามหลวง
อ้าวสนามหลวงไปไสอีก
ไป เบิ่งคอนเสิร์ตเนาะ
ไปไสอีก
แล้วก็ไปลาดพร้าว
โอ้ลาดพร้าวสีลมไปบ่สีลม
สีลมบ่ไปคนหลายแรงแบบ
โอ้ยอ้ายบอกเลยว่าอ้ายเข้าไปจนบ่มีทางออกน้องเอ๋ยคนแบบแน่นเลยนะครับสีลมเป็นจั่งใดการท่องเที่ยวบ้านเพิ่นครึกครื้นบ่น้องคนหลายบ่
โดย ครึกครื้น คนหลายแบบ นั่งบีไปก็แบบคนแน่นแรงแบบ
ป๊าเนาะ
อยู่
ຄຶກຄື້ນขนาด
ແມ່ນ.
ครับผม เป็นจั่งใด แบบเห็นแล้วอลังการบ่ บ้านเพิ่น เพิ่นจัดงานยิ่งใหญ่บ่
ແມ່ນ ອະລັງການ.
ความปลอดภัยเป็นจั่งใด แบบมีเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจสอบในงานบ่
ມີ ກ່ອນຊິເຂົ້າຄອນເສີດນະ ເຂົາຊິຕວດແບບເປັນຢາສູບ ເປັນແປ້ງ ເປັນອັນນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍຊິບໍ່ໃຫ້ຖືເຂົ້າ.
ครับผม ก็คือสิ่งที่แบบว่าเป็นแป้ง เป็นยา เป็นแบบเหล้าเนาะ หรือว่าสุราต่างๆ เพิ่นก็บ่ให้เอาเข้าไป
บ่ให้นำเข้าไป
เป็นเบียร์ เป็นแป้ง เป็นของที่แบบ หรือว่าร้ายแรงในนี่แหละ เพิ่นก็บ่ให้เข้างานเลยนะครับ ถือว่าความปลอดภัยระดับหนึ่งพี่น้องครับ ประเทศไทย
ແມ່ນ.
ก็ถือว่านะครับพี่น้อง เอ้า อ้ายขอถามจริงๆ ว่าทำงานอยู่ไทยนี่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องหลายเติบบ่
ແມ່ນ ປ່ຽນແປງ
ຫຼາຍ. ປ່ຽนแปลงหลายเติบบ่
ໂດຍ.
ก็คือแต่ละเดือนนี่มีเงินส่งกลับบ้านให้แม่บ่ หรือว่าเก็บเงินด้วยตัวเอง
ບາງເດືອນກໍຈະສົ່ງໃຫ້ ແຕ່ບາງເດືອນກໍຈະເກັບເອງ.
อ๋อ
ໂດຍ.
นี่นะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เปิดมุมมองนะครับ สาวลาวเนาะ ก็คือมาเว้ามื้อนี้ ถามความรู้สึกเพิ่นนะครับ ว่าอยากอยู่ไทย
ຢາກຢູ່ໄທຕໍ່
ตลอดชีวิต คันว่าเป็นไปได้เนาะ
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກຢູ່ໄທ
ครับผม
ໂດຍ.
แถมยังอยากมีสามีเป็นคนไทยพร้อมนะครับ แม่น เพราะว่าอาจสิแบบ ถ้ามีสามีคนไทยเนาะ ก็สิแบบอยู่ไทยยาวเด้ครับพี่น้องเนาะ ก็คือว่าประมาณนี้นะครับ ถ้ามีสามีหรือว่ามีภรรยาเป็นคนไทยก็สิได้อยู่ไทยยาว แบบสิเมือก็คิดฮอดสามีเด้ สิกลับไปก็คิดฮอดภรรยา มันก็เลยแบบเฮ็ดให้เฮาอยากอยู่ไทยต่อไปนะครับพี่น้องเอ๋ย มีแต่นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจหรือว่ามี FC มักเนาะ อยากติดต่อน้องเพิ่นก็สามารถติดต่อกับบ่าวนุได้ เดี๋ยวสิเอา ID ให้นะครับพี่น้องครับ
ໂດຍ.
โอเคครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย.